เรื่องเจ้าของหอใช่ไหมครับ ก็ผมว่าเขาก็เจ๊งไปแล้วครับเนี่ย คงไม่มีใครเข้าอยู่แล้วครับ พอเป็นข่าวเป็นคราวออกมาอย่างนี้แล้วก็คงไม่มีใครเข้าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สังคมออนไลน์เดี๋ยวนี้มันเร็วนะครับ และผลที่ตามมาเนี่ยรุนแรงนะครับ พอเป็นข่าวว่าเอาเปรียบ ทำสัญญาเอารัดเอาเปรียบคนพักอาศัยเนี่ย ผมว่าไม่มีใครเข้าพักแล้วครับ มันก็จะจำเลย จะจำกันนะครับ ไม่รู้ไปเอาหลักบริหารมาจากไหนนะฮะ อย่าป่วยอะไรดีกว่านะครับ ไม่ว่าไข้หวัดหรือโควิดอะไรเลยนะครับ มันอึดอัดครับ ออกไปเจอใครก็ไม่ได้นะครับ กักตัวอยู่อย่างเงี้ยฮะ อึดอัดนะครับ อึดอัด ยาเสพติดระบาดทั่วทุกหัวระแหงเลยนะฮะ ระบาดทั่วทุกหัวระแหงเลยนะครับ บ้านเราเนี่ยผมก็เรียกร้องนะครับ เรียกร้องมา
อ่ะ กลายเป็นว่า เฮ้ย ตำรวจมันมีไว้ทำไมวะ นะครับ มันมีไว้ทำไมนะ โรงพักต่างๆ เนี่ย อย่าง สภ.ปากคลองรังสิตเนี่ย เรื่องไอ้เจ๊อะไรหอพักเนี่ย โอ้โห เรื่องราวแม่งเยอะแยะ โรงพักรังสิตก็ถูกตั้งคำถามว่าตำรวจมีไว้ทำไม โรงพักนี้ไว้ทำไม ตำรวจไว้ทำไม ทำไมไม่กล้าดำเนินการอะไรกับคุณเจ๊ คุณป้าเจ้าของหอพัก สคบง สคบ แจ้งความไปตั้งแต่ปี 66 67 68 2-3 ปีมีไว้ทำไม สคบ มีไว้ทำไม ตำรวจ สภ.รังสิตมีไว้ทำไม ผู้การปทุมธานี ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1 มีไว้ทำไมนะครับ พอมันไม่ทำงานทำการก็ตกเป็นเนี่ยนะครับ เสร็จเลยครับ อินฟลูครับ มาโรงพักไหนไม่ทำงานโทรหากูนี่ เดี๋ยวกูโทรให้นะ กูโทรปุ๊บนี่นะ ผู้กำกับต้องไปออกหมายจับเลย โอ้โห ทำไปทำมาเนี่ย อินฟลูพวกนี้ผมว่าแม่งใหญ่กว่า ผบ.ตร. อีกนะครับ เพราะฉะนั้นฝาก ผบ.ตร. นะ นับแต่วันนี้เป็นต้นไป ไปดูตามโรงพักต่างๆ เวลาประชาชนเข้ามาเนี่ย ดูแลเขาหน่อย มันจะต้องไม่ต้องไปพึ่งอินฟลู ทุกวันนี้บ้านเมืองแม่งไม่ได้เรื่อง ตำรวจเนี่ยนะ ตำรวจเนี่ยแม่งไม่ทำงานหรือเปล่า ผบ.ตร. มา มันทำไปทำมาก็อะไรๆ ก็ต้องไปหาอินฟลู ทำไมไปหาอินฟลูก็ต้องไปหานักข่าวนะ ไม่ด่าไม่ทำหรือเปล่า พี่น้องประชาชนคิดอย่างไร ต่างจังหวัดแม่งเยอะเต็มไปหมดอ่ะดูบ้านนอกบ้านนอกนะเขาไปแจ้งความนะเคยสนใจเขาไหม นะครับนะโดนขู่โดนฆ่าก็ไปถึงก็บอกอ้าวยังไม่ตายนะเนี่ยรอให้ตายห่าก่อนแล้วค่อยมาแจ้งความ นะพอไปแจ้งความก็ไปหาหลักฐานมาไปหาวงจรปิดมาถ้าตำรวจประเทศไทย พวกเองเป็นแบบนี้นะผมว่าบ้านเมืองแม่งชิบหายยุบแม่งทิ้งไปดีกว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับผบ.ตร.ลูกน้องฟังดูนะไปแก้ไข ใครแจ้งความก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตำรวจไม่พอก็ใช้อันเนี้ยชลบตำรวจบ้านอะไรต่างๆอบรมมาเยอะแยะอาสาสมัครปอเต็กตึงกู้ภัยก็ได้ช่วยกัน นะ ใครเห็นด้วยกับพี่เดย์บ้าง
ตำรวจสภ.ปากคลองรังสิตเผย หอหึหึไม่ใช่อาชญากรแต่ค้ากำไรเกินควร เป็นเรื่องความเดือดร้อนรำคาญต้องกลับใจมีคุณธรรม หลังจากที่รายการโหนกระแสได้นำเสนอประเด็นหอหึหึ เมื่อผู้ปกครองร้องเรียนผ่านเพจรายการว่าลูกชายซึ่งเป็นนักศึกษาถูกเจ้าของหอพักแห่งหนึ่งในย่านมหาวิทยาลัยรังสิตค้นกระเป๋าและยึดเอกสารส่วนตัวไป หลังทราบว่าจะย้ายออกพร้อมทั้งเรียกเงินเพิ่มหลักหมื่นบาทหากต้องการได้ของคืนโดยยังมีพฤติกรรมในลักษณะเดียวกันกับผู้เช่ารายอื่นเช่นกักขังหน่วงเหนี่ยวเรียกเก็บค่าใช้จ่ายเกินจริงดูถูกด่าทอด้วยคำหยาบคายโดยกระทำเช่นนี้ต่อเนื่องมานานกว่า 20 ปี แต่กลับไม่สามารถดำเนินคดีได้ อีกทั้งเจ้าของหอยังอ้างว่าเป็นอดีตภรรยานายตำรวจระดับสูงและยังขู่ฟ้องกลับ ประเด็นดังกล่าวเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหลายคนสงสัยว่าเหตุใดเจ้าหน้าที่ในพื้นที่จึงปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้มานานถึง 20 ปีและมองว่าพฤติกรรมของเจ้าของหอพักนั้นเข้าข่ายกักขังหน่วงเหนี่ยวและกรรโชกทรัพย์ซึ่งดูแล้วมักจะทำพฤติกรรมเช่นนี้ซ้ำๆกับเด็กนักศึกษาซึ่งไม่ค่อยกล้ามีปากมีเสียงถือเป็นภัยอันตรายกับผู้อื่นในสังคม ด้านพันตำรวจโทเนติรุ่งฟ้าแสงอรุณ รองผู้กำกับการสอบสวนสภ.ปากคลองรังสิตเตรียมตั้งวอร์มรูมรับเรื่องจากผู้เสียหายทั้งหมดในวันที่ 5 พฤษภาคมนี้เพื่อรวบรวมหลักฐานเตรียมดำเนินคดีต่อไป โดยช่วงหนึ่งพันตำรวจโทเนติรุ่งฟ้าแสงอรุณ ได้กล่าวว่าตำรวจอยากทำงานทำคดีนี้มานานแล้วพอมีเรื่องนี้เข้ามาทำให้ทำงานได้ง่ายขึ้น เราไม่ว่าผู้ประกอบการเพราะมันมีเรื่องต้นทุนกำไร แต่ว่ามันต้องอยู่ในกรอบ แต่หอพักเขาไม่ใช่อาชญากร ไม่ใช่ว่าช่องสุมหรือค้ามนุษย์อะไรขนาดนั้น คือเขาค้ากำไรเกินควร เอาเปรียบ มันเป็นเรื่องความเดือดร้อนรำคาญของพี่น้องประชาชน เขาต้องปรับ ต้องกลับใจ ต้องประกอบธุรกิจอย่างมีคุณธรรม ต้องคิดว่าเด็กๆก็เป็นลูกเป็นหลาน เอาเงินมาให้ ผู้เสียหายรายหนึ่งได้เล่าว่า ตำรวจไม่รับแจ้งความเรื่องป้าหอหึหึ งั้นพี่ตำรวจก็ทำหนังสือตอบกลับมาหน่อยว่าไม่รับแจ้งเพราะอะไร โดยผู้เสียหายคนหนึ่งบอกว่าเช่าหอพักแห่งนี้แล้ววันดีคืนดี สามีของคุณป้ามาเคาะประตูห้อง แล้วเข้ามาตอนตี 3อ้างว่ามาดูว่าน้ำรั่วหรือเปล่า เราตกใจมากไม่รู้จะทำอะไร เขาก็เดินเข้ามาบอกว่าเลขมิเตอร์น้ำเยอะเกิน สงสัยว่าน้ำรั่ว เลยจะมาดูให้ เรางงมากว่าทำไมถึงเข้ามาตอนตี 3ทั้งที่ตอนกลางวันก็ดูให้ เราแสดงความไม่พอใจ เขาก็ขู่ว่าถ้าไม่พอใจก็ย้ายออกไปเลย พอเราไปแจ้งว่าจะย้ายออกจริง เขาก็มาโน้มน้าวต่างๆนานาบอกว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก ตอนแรกจะขอเอาของออกจากหอพัก เพราะว่าจะส่งไปให้แม่ แต่เขาบอกว่าตราบใดที่ยังไม่หมดสัญญา ห้ามเอาของออกไป เอาไปไหนทั้งนั้น ทั้งที่เป็นของของเรา ซื้อมาเอง เราไปแจ้งความ ตำรวจก็ขู่กลับว่ามันเป็นแพ่ง มาแจ้งความอาญาไม่ได้ ถ้าเขาแจ้งกลับเธอรับผิดชอบไหวไหม ผู้เสียหายจึงขอความช่วยเหลือจากพี่ที่อยู่ที่โคราชให้มาช่วยหน่อย พี่ของผู้เสียหายก็ขับรถตรงดิ่งมาคุยกับตำรวจเลย ยืนยันว่าจะเอาผิดอาญา ตำรวจถามกลับมาว่าจะเอาผิดข้อหาอะไร เราก็ตอบตำรวจไปว่าเราได้รับความเสียหาย เรามีหน้าที่มาแจ้ง ส่วนท่านจะแจ้งข้อหาอะไร ตั้งข้อหาอะไรกับเขา มันเป็นหน้าที่ของท่าน ถ้าท่านจะไม่ยอมดำเนินคดีให้ ก็ช่วยทำเป็นหนังสือตอบกลับมาด้วย ว่าไม่รับทำคดีเพราะอะไร พอแจ้งไปแบบนี้ ตำรวจก็เลยต้องยอมรับแจ้งความแบบเสียไม่ได้ หลังจากนั้นเราเอาบันทึกประจำวันไปที่หอพักแห่งนี้ เพื่อจะไปเอาของออกมา แล้วขอให้สายตรวจไปกับเราด้วยหนึ่งนาย แต่ปรากฏว่าตำรวจไม่มา พอเราถือบันทึกประจำวันเข้าไปเอาของสามพ่อแม่ลูกเจ้าของหอก็ปรี่เข้ามาไม่ให้เข้า แล้วแจ้งความดำเนินคดีกับเราในฐานบุกรุก บอกว่าเราเป็นคนนอก เราถูกดำเนินคดีแล้ว ก็เลยถามกลับไปว่า งั้นขอแจ้งความกลับด้วย ฐานแจ้งความเท็จ ปรากฏว่าตำรวจบอกว่าไม่ให้แจ้ง ต้องไปแจ้งกับร้อยเวรอีกคนหนึ่งแทน เรื่องคดีบุกรุกที่เขาแจ้งเรา เราบอกว่าแจ้งก็แจ้งมาได้เลย จะเอาผิดจะอะไรก็ได้เต็มที่ เราพร้อมสู้ แต่ผ่านมาถึง 3 ปีแล้ว ยังไม่มีอะไรส่งมาเลย วันนี้พอมีเรื่องนี้เปิดขึ้นมา เราก็ต้องออกมาด้วย เพราะเราต้องการให้คนคนนี้ได้รับผลจากการกระทำของเขาเสียที